สวัสดีค่ะ พี่น้อง ไม่ได้เจอกันนาน มาค่ะมา สิลองเบิ่ง ลองไลฟ์สดเบิ่งสิดอกว่า มันสิมีเน็ตบ่อยู่นี่เนาะ มันจะมีเน็ตไหม ฮ้อนหลาย ฮ้อน ฮ้อน บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากัน เฮ็ดงานค่ะ เฮ็ดงาน เก็บบักถั่วลันเตาเนาะค่ะเนาะ เก็บถั่วลันเตา ฮ้อนเลยถอดเสื้อแขนยาวถิ่มแล้ว น้ำ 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 เก็บถั่วลันเตาจ้า มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากเก็บนำ <laughs> บ่ ข่อยฮ้อน ข่อยบ่ไปเก็บนำบัดนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับยายตาพาเลาะ Channel เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานค่ะ โอ้ย หนามปักมือ เฮ็ดงานกันเลย บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ก็ลงคลิปแต่คลิปสั้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อฝนตกฝนหยังก็เฮ็ดคลิปบ่ได้ คิดฮอดคิดถึงเหมือนเดิม เดี๋ยวปีนี้สิพาไปเก็บเห็ดอยู่ดอก เก็บถั่วลันเตาจ้า ถั่วลันเตาก็มีป่าหนาม คิดฮอดคิดถึงเหมือนเดิมจ้า พี่น้องค่ะ แต่บ่มีเวลาเฮ็ดงานเอาเงินก่อนเนาะ มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเก็บถั่วลันเตานำกัน ฮ้อน แก้ถิ่มหมดละ ร้อนร้อน น้ำปลูกหนามขึ้น เอ้ย ดอกไม้หนามขึ้นแก้ม หน่วยใหญ่ๆ อันนี้เป็นพันธุ์กินในเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นพันธุ์ผัด มีร้องวางไหนหัว อันพี่ซื้อมา พี่กะเอามาผัดแล้ว <laughs> ยายฟัง พี่ซื้อมา พี่กะมาผัดแล้ว โอ้ย มันบ่แม่นพันธุ์ผัดเนาะ ซั่นดอก มันบ่แม่นพันธุ์ผัด แม่นพันธุ์กินใน จักแล้ว เอิ้นว่า ถามว่าน้องสิมีเวลาพาไปเก็บเห็ดบ่ รับปากซั่นดอก ไม่รับปากเพราะน้องยากซั่นดอก บ่ได้บอกล่วงหน้าล่วงกล่าวหยังเดะนี่ ปาดขึ้นไลฟ์โลด จับขึ้นไลฟ์เลย เหยียบหนามกัน ปานเฮ็ดนา เหยียบหนามมันลงก่อน ไม่งั้นมันสิปักคอ เก้าอี้นั่ง เก้าอี้นั่ง ที่นั่ง สวัสดีค่ะ ฮะ เอาผู้เพิ่นเข้ามาก็สวัสดีเพิ่นเนาะ ไปเป็น สส เนาะพี่น้อง ได้ว่าคือสวัสดีดูแท้ สวัสดีต้องไปเป็น สส นี่ค่ะ เก็บจังสิ ถังละ 70 โครน ถังละ 350 เอาตั๋วจังใด เว้าความจริง บ่เห็นติเฮ็ดงานวันไฟไหม้มือเนาะพี่น้อง มีบ่มีกันเนาะไปก่อนละข่อย มาเด้อมาเด้อผู้ใดคิดฮอด คิดถึง มาเก็บ ถั่วลันเตาซอยกันเด้อ
พันไร
พันไหล
ที่สองคนเลย
พันไหลมาได้ยายปองว่าเอ้ย โอ้ยขอโทษค่ะ เออ ความกว้างเก็บก็ยายปองสองคน ป้าบักอือเด้อค่ะเด้อป้าบักอือป้าสตรอเบอรี่ ป้าสตรอเบอรี่ทั้งหลัง ป่าสตออยู่ข้างหลัง ค่อยปวดแอวค่อยไม่มักสตอ ปีกายนี่เมาเก็บสตอแล้วก็เมาเก็บ อันนี้น้ำละนี่บักทั่วลันเต่านี่เบิ่งแต่บ่มีเวลา ปีนี้ให้หาเอาสตอค่อยบ่ไป ไปอยู่สองมื้อ
ไปดำหน้า
อีหยังก็
ปวดเอวว่ามันไปดำหน้า
เฮ้ยค่ะก็ดำนาเด้อเก็บสตอค่ะ ไม่ใช่ของดีจ้ะ ว้ายเหยียบแตกดังเป๊ะเลย ทำมาหากินจ้าทำงานพี่น้องค่ะกันเลยบ่มีเวลา อ่ะมีแดดออกมาแล้วยาย มีแดดออกมาแล้วได้ซ่องแล้ว มีกล้องส่องทางไกลละ ยายป่องแล้วซ่องเบื้องในเอาอันนี้ในปะ ฝนตกของก็เห็นแดดมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มีสัญญาณบ่พี่น้องค่ะมีสัญญาณบ่บอกแน่ ขันบ่มีก็สิบ่ได้ไล่มือลุ้น เขาแวก มันไม่มีสัญญาณมันติดติดขัดขัดบ่ เห็นบ่มีสัญญาณบ่คะ เก็บคราวเดียวสิเต็มถังแล้วจ้า เก็บแป๊บเดียว เงืงมันเงืงมันเงืง มันเงืงมันบ่เห็นกัน โอ้ยกระปุกข่อยไปแล้ว มันบ่เห็นอันนี้ มันบ่เห็นครอบครัวนำกัน โอ้ย โอ้ย <laughs> ยาย โอ้ย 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 เอา อย่าหอนติล่ะ <laughs> คันเข้ามาแล้วก็บอกได้เด้อค่ะเด้อ ว่ามีอันสัญญาณบ่ หรือมันบ่มีสัญญาณหรือจั่งใด สัญญาณบ่มีดอกฝนตก ยายปองว่า
ฮอดบ้านเด้เนาะ สิดำนาเด้เนาะ
อยากดำนาติ อยู่นี่ก็ซ้ำดำนาตอนนี้ คักก็ดำนาอีก คักก็ดำนาอีก ยายปองว่า เอายาย ยายเบิ่งหน่วยนี่ยาย หนูกัด หนูมาแทะ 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 หนูมาแทะมัน หนูมาแทะมัน